21 มีพระเนตรดำสนิท วงเล็บ ลักษณะที่ 29 22 มีดวงพระเนตรทั้งสองผ่องใสดุจนัยน์ตาลูกโค วงเล็บ ลักษณะที่ 30 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน ไม่เพ่งตาดูด้วยอำนาจความโกรธ ไม่ชายตาดู ไม่ชำเลืองตาดู เป็นผู้มองตรง มองอย่างเต็มตา เพ่งดูตรงๆ และดูชนเป็นอันมากด้วยดวงตาที่น่ารัก เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะสองอย่างเหล่านี้ คือมีพระเนตรดำสนิท มีดวงพระเนตรทั้งสองผ่องใสดุจนัยน์ตาลูกโค หนึ่ง มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้ คือ เป็นผู้ที่ชนทั้งหลายเห็นแล้วรักใคร่ เป็นที่รักที่ชอบใจของเหล่าพราหมณ์ คหบดี ชาวนิคม ชาวชนบท โหราจารย์ มหาอำมาตย์ แม่ทัพเหล่าทหาร นายประตู อำมาตย์ พระราชาผู้อภิเษกแล้ว นายบ้านและพระราชกุมาร ถ้าหากว่า มหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้ คือ เป็นผู้ที่ชนทั้งหลายเห็นแล้วรักใคร่ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เทวดา มนุษย์ อสูร นาค และคนธรรพ์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า พระมหาบุรุษไม่ถลึงตาดู ไม่ชายตาดู ไม่ชำเลืองดู เป็นผู้มองตรง มองเต็มตา แลดูหมู่ชนหมู่มาก ด้วยดวงพระเนตรที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก พระองค์เสวยผลวิบากบันเทิงอยู่ในสุคติทั้งหลาย มาเกิดในโลกนี้มีดวงพระเนตรผ่องใสดุจในตาลูกโค และมีพระเนตรดำสนิทมองเห็นได้ชัดเจน พวกมนุษย์ผู้รู้ลักษณะศาสตร์ มีความละเอียดรอบคอบ ฉลาดในนิมิต ฉลาดในการทำนายอย่างละเอียดถี่ถ้วน จะชมเชยพระกุมารนั้นว่า พระองค์เป็นผู้แลดูน่ารัก พระมหาบุรุษเป็นคฤหัสถ์ก็ทรงแลดูน่ารัก เป็นที่รักของชนมาก ถ้าพระองค์ทรงละเพศคฤหัสถ์เป็นสมณะแล้ว จะทรงเป็นที่รักของชนเป็นอันมาก และดับความโศกเศร้าให้แก่ชนหมู่มาก